เดี๋ยวให้พี่เขาอธิบายเป็นทางการนิดนึง
เวลาไหม
เอาให้พี่เขาฟัง
ดูดิ
เอาเลยพี่เอาเลย
จะบอกก่อนนะว่าหนึ่งหน้าจอทั่วไปจะเป็นนี้นะ
อ่า
ครับ อย่างแรกเราจะรู้ว่าล่าหลอดไฟแต่ละหลอดมันมันอยู่ในสภาพปกติหรือไม่ แล้วก็กดตัวนี้คือ lamp test ครั้งหนึ่งนะครับ มันจะโชว์ทุกหลอดเลย
โชว์หมด
เราจะรู้ว่าอันนี้เป็นสีเขียวทั้งหมด อันนี้จะเป็นสีแดงนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็อันที่สองฐานะของ recloser มันจะมีจะโชว์หนึ่ง power control power นี่ต้องติดตลอดนะครับ แล้วก็ฐานะของ recloser ดูที่ตรงนี้หนึ่งคือ recloser close นะครับ recloser close ดูที่ตู้ control กับดูที่ตัวที่ตัวก็คือ target สีแดง
สีแดงข้างล่างไงครับ
สีแดงคือ close
แดงคือ close
อันนี้จะไม่เหมือนกับของคูเปอร์รุ่นเก่า มันจะอยู่ข้างๆห่วงเหลือง
ข้างล่างนี้
อันนี้ห่วงเหลืองอยู่ฝั่งนี้นะครับ ห่วงเหลือง ห่วงเหลืองนี่ใช้สำหรับการทิปครั้งเดียว lockout นะครับ ในกรณีที่ลืมพากุญแจทำอะไรคือทิปฉุกเฉินคือครั้งเดียว lockout ไปเลย
ดึงแล้วล็อกเลยใช่ไหม
นะครับ ดึงลงมาแล้วก็ดันกลับขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อป้องกันถ้าเกิดห่วงเหลืองตัวนี้ตกไอทางตู้จะใช้งานไม่ได้ recloser ในการ close ต้องใช้ตู้ control อย่างเดียวนะครับ ใช้ไม้ฟิวใช้อะไรจะไม่ได้ แต่สามารถทิปได้ครั้งหนึ่งโดยไม้เช็คฟิวนะครับทิปฉุกเฉินนะครับ แล้วก็อันนั้นก็คือเขาเรียก indicator ที่โชว์สถานะ on นะครับสถานะ on ก็คือสีแดงนะครับ
เนี่ยป้ายทองทอง
อันที่สองต่อไปนะครับ target fault fault แต่ละเฟสนะครับ เราจะดูตรงนี้นะครับ
เอออยู่ในแถบสีดำ
จะดูตรงนี้ก็คือมี fault เฟส A เฟส B เฟส C ground นะครับ แล้วก็ sensitive earth fault นี้ไอตัวนี้เราจะบล็อกไว้เนี่ยครับ ตัวนี้คือเราจะบล็อกตัวนี้ไว้นะครับ ตัวนี้จะจะไม่ทิปเนื่องจากเป็นการทิปกระแสต่ำถ้าเกิดเราเราลืมตัวนี้ถ้าเกิดตัวนี้ไม่ติดก็ให้กดให้ติดนะครับ ถ้าเกิดตัวนี้ไม่ติดหมายความว่ามันจะทิปบ่อย เหมือนกับพวก safety cut นะครับ เวลามัน trip กระแส leak นิดๆหน่อยๆคือไม่เกิน สี่สิบ แอมป์
แสดงว่าสำสำคัญที่ตรงนี้ต้องกดให้ตลอดนะพี่
ใช่ครับไม่งั้นมันทิปสี่สิบห้าสิบ ครั้งต่อวันนะครับ
โอ้
คือ trip ตลอดทิปแต่ไม่ lockout อะ trip แล้วก็ไม่ lockout trip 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 ตลอดครับ
trip reclose ใช่ไหมพี่
ใช่ มันจะ trip reclose แล้วก็พอกระแสหายไป มันก็จะจะรอเวลาอีก พอรอเวลามันก็ทิปอีก
อืมอืมอืม
บางที สี่สิบห้าสิบ ครั้งต่อวันนะครับ อาจจะเกิดขึ้นนี้ได้ถ้าตัวไฟนี้ไม่โชว์ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะบล็อกเลยเนื่องจากลายเรามันไม่ค่อยชัวร์นะครับ
อะไรอยู่ในแถบ
ลายเราไม่ค่อยชัวร์ครับก็ก็จะใช้คือการทิปกระแสเฟส A เฟส B เฟส C แล้วก็กระแสกาวส่วนมากจะโชว์เป็น A กาว B กาว C กาวหรือว่า A B C กาวอะไรแล้วแต่ครับ
ดูดูตรงนั้นได้เลย
เปิดหน้าจอปุ๊บมันจะเห็นเป็นสีแดงไฟสีแดงจะโชว์
ศูนย์ห้าเก้า
นี่คือ indicator ครับ
ศูนย์ห้าเก้า
ต่อไป
จะโชว์งั้นเลย
อ่าว่าโชว์เฟสไหน
ครับ ต่อไปไอ้ไอ้ทั้งสามเฟสนี่จะโชว์ว่าจะโชว์ว่าแต่ละเฟสมีไฟอยู่เปล่าฮะไฟผ่าน ตัวนี้ก็จะจะโชว์เป็นเป็นสามคือคือ voltage ของแต่ละเฟสครับ voltage A เฟส B เฟส C นะครับ
อยู่ด้านซอสใช่ไหม
ครับผม อันนี้จะเป็นเป็นโชว์ครับ อันต่อไป ต่อไปก็คือ Metering ครับ metering นี่ส่วนมากหน้างานเราก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับ metering คือวัดกระแสก็กระแสปัจจุบัน
สามอาหรือสี่อ่ะ
เราก็กดตัวนี้เลยปั๊บมันจะขึ้นให้หมดเลยเป็น
อีตันตัวนี้เป็นสามอาหรือสี่อ่ะ
เป็นโวลต์ A โวลต์ B โวลต์ C แต่ถ้าเราสับสับพอ
สามอ่ะ ไม่ใช่สี่แล้วนะ
setting เรียบร้อยปุ๊บเราสับตัวนี้จะโชว์ประมาณสิบเก้า
ก่อนมันเป็นสี่อ่ะ
เค วี ครับ คือเทียบระหว่างระหว่างเฟสเฟสกับ ground ตัวนี้มีโชว์เป็นโวลต์โวลต์ A โวลต์ B โวลต์ C เลย
ตั้งลูกค้ามาเป็น
ไอ เอ คืออันอันแรกนี่จะเป็น
อ่าก็ไม่ได้แก
จะเป็น I นะครับ เป็นกระแสที่ไหลผ่าน
้ระบบให้แต่ว่าเรากด
อันที่สองอันอันต่อไปนี่เป็นเป็นโวลต์
กดเราไป
มาจะตอนนี้นะ
มันจะบอกบอกกระแสบอกโวลต์เลย
ไม่เกี่ยวกับทางของสรเนี่ย
เราในไลน์เราไม่ค่อยใช้แต่เราจะใช้นอกจากเราจะมาดูว่า
เด็กของเดิมมาตลอด ในปีที่แล้วอยู่ปัจจุบันนี้
recloser ของเรานี่ มัน unbalance หรือเปล่านะครับกระแสจะดูที่กระแส
พาไปแก้นะมัน
ถ้า balance
ทำ ทำรีซอสเราก็ติดตั้งวันนี้
ไม่ได้คิดว่าท่านคิดว่าท่านนู้นท่านนู้นก็เป็นคนเคลียร์เองเลย
recloser หลักการคือว่าสามสามกระแสมันจะเท่ากัน
เพราะเพราะว่าอุปกรณ์
ถ้าอันไหนมันไม่เท่ากันปุ๊บจะไปลงกระแส ground
ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเป็นเป็น switching เนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่ศูนย์ยะลาแล้วไง
ถ้าถ้าถึงค่าของ ground ปุ๊บ
ศูนย์ยะลาเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เรากำหนด
recloser ก็จะ trip ครับผม
เนี่ยชัดเลยว่า
ก็ต้อง balance load หลังจากนี้
ใช่แล้วคือ balance balance load เราสามารถดูได้ไงพอกด metering เราดูเลยว่ามัน balance หรือเปล่า
ไม่ดีศูนย์
นะครับพอกด metering ปุ๊บมันจะขึ้นเป็น
เขาเปลี่ยนร้านใหม่
โวลต์นี่จะเป็น สิบเก้า เค วี ไหมพี่
ครับประมาณสิบเก้า
เราก็
สิบเก้า เค วี
มันก็ต้องมันก็ต้องโอ้
แล้วก็แอมแอมนี่
เราไปเล่
อะไร
โชว์ตามตามนั่นเลย
เราไปเล่ร้านเดี๋ยว
แอมจริง
มัน
อ่า เป็นแอมจริงแอมที่ผ่าน
แอมเฟสแอมเฟส
ข้าวระบบเนี้ย
recloser เลยครับแอมเฟส
ข้าวไม่ได้เลยเปลี่ยน
ซึ่งนี่ตั้งนู้นผมด้านไหนเนี่ย
ครับผมแล้วก็การกลับ
มันก็เป็น
กลับเข้าสู่หน้าจอหลักก็คือเราต้องกดเมนูครับ
ดูว่า
กดเมนู
ผมก็ผมรู้อยู่แล้วนะ
ปุ๊บมันจะขึ้นขึ้นตัวนี้เลย
แล้วก็เรามาลงระดับเลยว่า
ถ้าไม่ขึ้นก็ก็กดเมนูฮะมันจะขึ้นคือหน้าจอหลัก
อืมขึ้นปกติขึ้น setting metering
ไม่ดีดีตรงที่ว่าเราเราที่บ้าน
ใช่ อันนี้คือหน้าจอเวลาเราแล้วนะครับว่า
นี่คือปุ่มปุ่มปุ่มเข้ารัดหมดเลยใช่ไหมพี่
ครับ อันนี้คือ
โอเค
Hotkey ที่เรา
ที่เราเราจะใช้
hotkey hotkey
เปลี่ยนไปแต่
hotkey เลยใช้ตรงนี้เลย เราไม่ต้องใช้โค้ดไม่ต้องใช้อะไรเราไม่ต้องจำเลยนะครับ
อ่า ไม่ต้องใช้โค้ดอะไร อ่าต่อไปพี่เอาต่อไปเลย
ต่อไปเป็นไอ้ reset target นะครับ reset target นี่
จับว่า
ในกรณีที่ที่ target มันโชว์ค้างครับ ในกรณีของ recloser lockout
เดี๋ยวลง
พอ lockout แล้ว
เรามา
reset ตัวนี้ไอ้ตัวนี้จะค้าง
จับเอาเอาว่ามันอยู่ที่บ้านอะไรเออพอได้อาพูด
ก่อนที่จะจ่ายไฟนะครับ เมื่อเรารายงานศูนย์เรียบร้อยปุ๊บเพื่อเพื่อว่าเกิดเราโค้ดอีกครั้งหนึ่ง
ไปลงตามร้าน กับที่ไม่
อาจจะ recloser trip อาจจะเป็นอีกเฟสหนึ่งทำให้บางทีทริปครั้งแรกเป็น
จบ
A trip ครั้งที่สองเป็น B คราวนี้ก็สับสน เพราะฉะนั้นเราต้องมา reset target ตัวนี้ก่อน
อืม
นะครับ พอเห็น target ปุ๊บ
ก่อนที่จะสั่งโค้ดเข้าไปใช่ไหม
ใช่ คือ reset ให้มันเคลียร์ให้หมดก่อน
อ๋อมันมันมันไม่
นี่หลักการ
auto เหรอพี่
มันจะ auto ครับ close auto ฮะ ปกติเราจะ
อ๋อ
จะน่วงเวลาไว้นิดนึงไง
ตั้งไว้ ครับ
วางมันจะจะนานประมาณ
จะ auto แต่แต่ถ้าถ้าให้ดีก็คือเราก็ reset ไปเลย
อืมอืม
ครับ ในกรณี reset
พอเราเราจดไปแล้วว่าความเป็นอะไรเราก็
แต่แต่แต่ปกติเราจะตั้งไว้ว่าพอ recloser close เข้าไปปุ๊บ reset มันก็จะเคลียร์ออกมาเอง
reset time แล้วแต่ที่ตั้งใช่ไหมพี่
ครับ ครับ แล้วก็อีเวนต์
นี่ทามันนานไหม มันตั้งมากี่นาที
ประมาณสองวินาที
ที่ตัวนี้ สองวิ
ไอ
ครับหลังจาก close
เจ็ดกัน
อืม
event
อ่า event
ครับต่อไปเป็น event
event
event ตัวนี้สามารถกดได้เลยนะครับ
มันก็เวียไป
สิบห้าวิอ่ะ
อีเวนต์นี่คือเหตุการณ์ล่าสุด
มันตั้งไว้สิบห้ายี่สิบห้าตามละปะเนี่ยนะ
เหตุการณ์ล่าสุด
บางทีเราโค้ดไปแล้วศูนย์
มันจะเก็บทุกอย่าง
สิบเก้าเวียวาง
ครับ มันจะเก็บทุกอย่างเลยแม้ว่าเราจะสั่งโค้ดเรา
วางมายี่เจ็ดไม่ใช่ไหม
กับมือ
จะมาตั้ง manual เราจะอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะจะเข้าอีเวนต์หมดเลย
ถ้าเกิดว่าเราจ่ายเข้าไปทิปทิปเลยอ่ะ ขึ้นมา
ของของเดิม สี่ ซี นี่มันเก็บเฉพาะ
มันก็จะจูว่า
อ่า
เฟซเดิมอยู่กันแล้วก็เฟซไม่กัน
front
ใช่
สั่งโค้ดสั่งทิป
ใช่ฮะ แต่นี่ไอตัวนี้อันนี้เก็บ
แต่อันนี้เก็บหมดเลย
เคลียร์ให้มันโชว์ให้ไปเลยให้เราตามตามหน้าได้ไหม
ทุกอย่างที่เราทำตั้ง hotline ตั้งโค้ดตั้ง manual ตั้งอะไร
ว่างั้นถ้าเกิดเรามากดเล่นก็มันเก็บ
ตั้งโค้ดแบบว่าจะ reset ได้
ครับ
เก็บ
โอเค
เก็บ
เก็บหมดเลย
ก็เวลาเนี่ย
ทุกอย่าง
เพราะไอ้นี่มันแพงกว่า
ครับเก็บทุกอย่าง ครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นอีเวนต์การกดอีเวนต์ดูนะครับเรากดอีเวนต์ทีหนึ่งใช่ไหมฮะมันจะขึ้นอีเวนต์นะครับ แล้วก็แล้วก็
Enter
enter ทีหนึ่งครับผม อันนี้เป็นอีเวนต์ล่าสุดคือ
อีเวนต์ครั้งแรก
hotline tag ที่เราเล่นเมื่อกี้นะฮะ
อ่า online tag
คือการโยก hotline tag ก็ต่อไปก็เป็นเวลาไอ้เป็นเป็นวันที่ใช่ไหมครับ
วันที่ วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนสองพันแปด
เดี๋ยวกินได้เซตเวลาให้
อ่า
ปีนะ
ด้วยนะ
วันวันที่ผิดหมด
ครับปี
วันที่วันที่นี่คือยังไม่มีการเซตตอนนี้ยังไม่เซต
เออเซตเซตเวลาเป็นปัจจุบันให้ด้วย
ปีเดือนแล้วก็วันที่นะครับ
ครับ ครับ แล้วก็อันนี้เป็นเป็นเวลานะ แล้วก็อันนี้เป็นกระแส
หน้าเผื่อนจะเป็นปี
กระแสนี่จะโชว์ในกรณีที่มีการทิป
สิ้นเจ็ดสิ้นเจ็ดอยู่เลยนี่
แต่ถ้าเราตั้งอะไรปกตินี่กระแสมันจะไม่โชว์
สิ้นเจ็ดเลย
ข้อมูลเดิมอยู่ไหน
นะครับรู้ว่ามันจะโชว์เป็นกระแสปัจจุบันณขณะนั้นแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เซตเลย
นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วอทิติกรแกจะมาเซตพวกค่า setting ต่างๆ พวกเวลาอะไรก็จะหมดเลย
ไม่ เมื่อกี้ไอ้เคาน์เตอร์
ครับ
วิธีการอ่านเคาน์เตอร์
ครับอันนี้มามา
อ่ะ
lamp lamp test มา event
lamp test
เพราะว่านู้
มา lamp test แล้วครับ
event lamp test อ่า
เอาเวลาไฟ
คราวนี้มา
ต่อไป
ดับก่อน
ครับ setting นี้เราไม่เอานะ
อ่า setting ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
setting ไม่เกี่ยว มาเนี่ยครับนี่ชื่อว่าเคาน์เตอร์
อันนี้เคาน์เตอร์แล้วพิมพ์ลุง
อืม
นี่เคาน์เตอร์ละ
เคาน์เตอร์ตรงนี้ เคาน์เตอร์นะครับ เนี่ยเคาน์เตอร์จะขึ้นเลยครับ
สิบ
อันแรกนี่มันเขียนว่า reset target reset target counter นี่คือการ reset อันนี้เราเราไปเลยนะถ้า reset เราเรา
ครับ
enter ไม่ได้เดี๋ยว reset หาย แล้วก็มาวิ่งหาเคาน์เตอร์แต่ละ phase trip counter นี่คือเคาน์เตอร์รวม
ครับ
นะครับ
รวม
ขึ้นด้วยเคาน์เตอร์รวม แล้วก็เราก็กดลูกศรไล่ทีเป็นเคาน์เตอร์
A
phase A phase B
A B C
B C
phase C มีกาวครับ
ground
แล้วอันที่สองเป็นเป็นเนี่ย sensitive ตัวนี้เราไม่เอา
อืมอืม อืม
ครับ แล้วก็มามี reset trip counter อีกทีหนึ่ง
อ๋อวนรอบเนี่ย
ครับ
เวียนเวียน
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่วนต้องต้องกดขึ้น
เอากดขึ้นนะโอเคโอเคโอเค
ครับกดขึ้นไปหาอีกทีหนึ่ง ครับ
ไฟดับก็แค่
จะอยู่หน้าเดียวเลยไม่ต้องไปเข้าโค้ดไม่ต้องอะไร
กดตัวเดียว อ่านได้หมด
ตัวเดียวนั่นเลยรู้เรื่องนะ
กดตัวอย่างได้หมดเลยคราวนี้
ครับ กดแล้วก็หาเหมือนโทรศัพท์อะเนาะกดทีนึงแล้วก็เราลิงลิงลิงหาเลย
แล้วทำไมแพง
อ่าอันนี้ตั้ง manual ต่อไป
ครับ อันอันต่อไป
alarm
alarm alarm นี่จะโชว์ตรงนี้ครับ alarm นี่ไม่ใช่ไม่ใช่มีเสียงกิ่งเสียงออดไม่เกี่ยว
ไปอยากดู
เนาะอย่าเข้าใจว่า alarm ต้องมีเสียงดังเสียงหวอไม่ใช่ alarm นี่คือมันจะโชว์ว่าว่ามันมันจะมีอะไร เราอยากจะรู้ว่า alarm นี่คืออะไรเรากด alarm นะครับเผื่อบางทีผมต้องสอบถามว่า ทางพี่รายงานว่า
อาจจะมีโค้ด
มีมีไฟ alarm โชว์
อืม
ผมก็อยากจะรู้ว่ามันโชว์มันมันจะเกี่ยวข้องกับตัว recloser หรือเปล่าหรือว่ามันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนะฮะ
อาจจะโชว์โค้ดอะไรใช่ไหม
แล้วก็แล้วก็กด alarm ครั้งหนึ่ง
ในอารามบางครั้งมันจะบอก
นะครับ
ถ้าว่ามันโจ้บางตัวเนี่ย
นะครับ
จะเป็นบางตัว
พอ alarm ปุ๊บมันเขียนว่า reset alarm การ reset alarm คือเรากด enter ปุ๊บหนึ่งมันก็จะ reset reset alarm เราจะดูฐานะว่า alarm หรือเปล่า มันจะมีครับข้างหลังจะเป็นเลขศูนย์
อารามอะไร มีขึ้นตรงนี้ไหม จะบอกศูนย์กับหนึ่งถ้าว่ามันคือ
เนี่ยครับคือ trip more function อะไรพวกนี้ครับแล้วก็
รายละเอียดไม่มีมันนึงคืออะไรใช่ไหม
แล้วก็กดไล่อะไรอะไร
ครับเออหนึ่งก็คือเป็นเป็นแต่ว่ามันชัวร์อารามมาตัวนั้น
มันจะโชว์ มันจะโชว์โชว์อะไร
มันจะติดศูนย์กับ
ศูนย์นี่หมายถึงปกติหรือไงครับ
ครับผมศูนย์นี่คือปกติ
ที่ตอนนี้มันมี
ถ้าว่า
เนี่ย
มันเหตุการณ์
มัน
ครับมันจะขึ้นหนึ่ง
จริงมันแล้วมันได้
เออถ้าว่าไม่ใช่
สองครั้ง
อะไรมัน
อารามติดตัวมันตัวนั้นนะมันจะโชว์ศูนย์เนี่ย
นี่ครับ no เอ ซี present นะครับ คือไม่มี เอ ซี มาจ่ายเลี้ยงให้มัน
อ๋อมันขึ้น alarm เพราะเนื่องจากไม่มีไฟจ่าย
เออ
recloser
ใช่ใช่ครับ มันก็จะ alarm ให้
ว่าง่ายๆว่า
พอหาเจอ
บอกสาเหตุที่เครื่องมีปัญหาอะไรอย่างนี้
alarm เพื่อ
เออ
ใช่ไหมพี่
ใช่ เครื่องมี alarm
มัน
มี
แสดงว่ามี
ก็
alarm ตอนนั้น
ปัญหาแน่นอนตอนนี้
ใช่
กูหรือว่าติด
อ๋อ
อันนี้เราก็วิเคราะห์ว่าอาจ
ตัวมันเนี้ย
สามารถ
เพราะ
จะไม่มี
เช็ค
ว่าบาง
ไฟ ไฟเลี้ยงตู้อะไรเงี้ย
ตัวอารามบางตัวเนี่ยมันจะบล็อกกันในการโพสเอาไว้
เพราะฉะนั้นเราก็ reset alarm แล้วกัน
จะตั้ง โพสไม่ได้ไง
อืมเป็นโค้ดของมันนั่นนะ
ครับ ไปอันแรก
อ่าครับ โพสของอารามอ่ะ
เครื่องนี้
มันจะมีศูนย์กับหนึ่งแค่นั้นเองนะ
ใช้
หนึ่งนี่คือหนึ่งนี่คือมีปัญหาใช่ไหมพี่
ครับหนึ่งมีปัญหาศูนย์นี่
ไม่ครับใจเวลา
ศูนย์นี่คือปกติ
ปกติ
ได้
ครับ มีศูนย์กับหนึ่ง
อ๋อเวลา recloser มี
แล้วก็ reset alarm
ปัญหาเลย
อื ม
reset alarm enter ไปทีหนึ่งแล้วก็ เขาบอกว่าในการ reset alarm ครับ เมื่อกี้เรา enter ทีหนึ่งนะ
ไม่ได้
แล้วก็เราต้องกด
อ่า
เอฟ สี่ ครั้งหนึ่ง
เหมือนนั่นในสปิดดอน
คือมันเขียนว่าให้ reset ก็คือกดย้ำย้ำอีกทีหนึ่งว่าให้ให้ลอง reset ตัวนี้
อ๋อทวนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ แล้วก็กดทีหนึ่งโอเค
เพราะยังไม่หายเพราะว่ายังไม่มีไฟเข้ามา
มันก็ยังไม่หายเพราะว่า ถูกต้อง
เราไม่ได้อยู่ในฟอนต์ระบบไม่มี
ครับผม อ่า โอเคนะ แล้วก็เมนูเข้าไปหน้าจอหลัก
ก็เก็ต
อืม
อันนี้อะไรหายตับไปดัดต้นตามอ่ะ
ถึงอันนี้ก็ตั้ง manual พี่
นะครับ
ตั้ง manual
ต่อไปครับเอ่อตั้ง manual เนาะ ตั้ง manual คือ
ใช้บ่อย
แฉงแฉง
เข้าใจไหมฮะว่าว่าว่าบางทีเราหา manual หาไม่เจอ
ไม่มี
มันเขียนว่า non reclose
อืมมันคือ non reclosing
เนาะ <laughs> แต่ถ้าให้เข้าใจผมว่า
แปะไว้
เออแปะหรือว่าเขียนไว้ให้เข้าใจแล้วกัน
เขียนตรงนี้
อ่าอ่า
หน้างาน
เลยคุณ
อ่าอ่าอ่า
บางทีก็บอกว่าไปตั้ง
ถ้าไม่ถ้าเอากระดาษแปะนี่วัย
ของมันมีตุ
เขียน
รุ่นต้องเขียน
กฟอร์มอ่ะ
ถูกตัวหรอกเขียนถูกตัว
ปากกาแน่
มันจะเขียนนอนดีโคตุกฟอร์มอ่ะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่
เราเราบอกไปตั้ง
นั่นเลยก็ไป
สามปีมา
manual นี่มันหาไม่เจอนะพี่นะบางที
เอาเมกเออมันอะไร
ตั้ง non reclosing
งงๆ ครับ
เออ
อันนี้เป็น non reclose ครับ
เปลี่ยน
อันนี้คือ ground trip block
เขียนประกาศถูกตัวเลย
นะครับ ที่ใช้
นี่ถ้าไม่เอา
ที่ใช้นี่คือสองตัวนี้
สองสองปุ่ม
ก็ตั้งแต่
แค่นั้นเอง
ที่นะลืมลืมไปแล้ว
ดูสามปีมาใช่ไหม
มั่วแหละมั่ว
ไอตัวนี้
พี่มันก็จะเขียนว่า non reclosing ทั้งหมดใช่ไหม
ครับ อืม ไอตัวนี้เราจะไม่ใช้ทั้งหมดเลยนะครับพี่ ตัวนี้
คือว่าง่ายๆกดแค่สองปุ่มนั้น
ครับ สองปุ่มนี้
ปุ่มอื่นไม่ต้องกด
ครับผมเอางี้กัน
อื่นนี่ไว้ ไม่เกี่ยวกัน
ครับ การกด การกดก็อย่างที่คุณผู้ชอบบอกเมื่อกี้ก็คือเราก็กด change ก่อนนะครับ
เช้ง
กด change ก่อน
ครั้งหนึ่งแล้วก็มากด
เอานะ
อ่ากด manual ไฟติด
อ่าไว้ อ่าครับ
กดในข้าวกลางๆมันนี่นะบางทีมันจะกดไม่ติด
แล้วเวลาเราจะปลด เรากดเลยก็ปลดไม่ได้ออกนะครับ
อ่าต้องกด change
ถ้าเธอเขียนเม
แล้วก็มา change
ก่อน
นวลเขียน
ทีหนึ่งแล้วก็มากด
เขียนภาษาอังกฤษติดได้
โอเคแสดงว่าต้องมี change ก่อนตลอด
ครับผม
ถ้าเธอเขียน
สองปุ่มนี้ต้องมี change ก่อน
เมน
ใช่ครับ ทุกทุกปุ่มในนี้เลย
เขียนภาษาอังกฤษลืมไปเลย
อ่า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 
ไม่
ตัวนี้ทุกปุ่ม
ก็ซ่อนมาแต่
เมนูอัน
change
ปันนั้น
เมนูอัน
ที่ต้องใช้ใช้ change หมดเลย
เลยเนี่ยเมนวลเม
อ่า
ทุกอัน
เมนูอัน
นวลก็เมนวลเนาะ
เมื่อก่อนผมปั้มเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะขึ้น auto ได้
ครับผม
ขนาดรุ่น
อันนี้ก็ลืมบอกไปนี่
อย่างตั้งเมนวลเมนวล
แล้วตั้ง manual มี indicator ไหมครับ
ปุ่ม trip
แม่น้องแม่น้องอัน
manual มี indicator
ก็คือไฟตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
อ่าไฟ
โอเค
ดูแค่นั้นเอง
ที่ตัวมันอาจจะติด
ไฟที่ตัวมันเลย
ครับ
ครับ
อ๋อถ้ากดติดต้องมีไฟติดใช่ไหม
อ่าอ่าโอเค
อืมช่วยตรงนั้น
แล้ว
โอเค
เลย
ก็อีกอันหนึ่งคือการ
อีกอันหนึ่ง
เมื่อกี้เราไม่ได้บอกการตั้งเวลาใช่ไหม
อ่าถ้าปกตินี่ไฟจะดับ
อันนี้จะเป็น hotkey แต่ใน hotkey นี่ทั้งหมดมันจะมีอยู่ในในเมนูนี้หมดทั้งหมดเลย
อ่าอ่า
คำว่า metering frequency อะไรนี่เราไล่ไล่ลูกศรลงมาได้เลยครับเนี่ย จะมาหาได้เลย alarm log อะไรเงี้ยฮะ เนี่ยเคาน์เตอร์หรือเราจะดูเคาน์เตอร์จากนี่ก็ได้ แล้วก็ enter เข้าไป ก็เป็นเคาน์เตอร์เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ออกมาเมนูหลักอ่าเคาน์เตอร์หาต่อเอาอะไรก็ได้ครับ
อ๋อหน้าในนั่นได้
อ่า
จ่าว่า
เช็คแบตเตอรี่
มันจ้า
มันไม่หลักไง
เช็คแบตเตอรี่โอเค แล้วก็ enter อีกทีนึงโอเค
ไอ้นู้นมันตรง
ก็ test แบตแล้วก็เขาบอกว่า
ห้า
เนี่ยผมบอกว่าหลักเมื่อกี้นะ
เนี่ยฮะ มีมีโวลต์เท่าไหร่อะไรเงี้ยแบตโวลต์ตอนนี้ยี่สิบสี่ครับ แล้วก็ test แบต
ของ บางอย่างมัน test แบตอะไรเนี่ยเราต้องพาไป
ครับ enter อีกทีนึง
พาไป
อ๋อ
จากหน้าจอ
แล้วต้องมาหาที่ test แบตก่อนนี่ครับกดลูกศรมาลงบน test แบตนะครับ test แบตแล้ว enter ครับผม แล้วก็เขาบอกว่าให้แค่กด เอฟ สี่ ครั้งหนึ่งตอนนี้แบตโวลต์เท่านี้ใช่ไหมครับ ถ้า test ก็คือให้กด เอฟ สี่ เอฟ สี่ ครั้งหนึ่งปุ๊บตอนนี้มัน test test ของมันเองเลย
ยี่สิบสาม
เสียไป ทำว่า
ไม่ต่ำยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ต้องยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม นี่มันยี่สิบสามยี่สิบสี่
เขาจะเริ่มไปร้อน แต่ยึด
อ่าโอเคมีอะไรอีกพี่
อ่า แล้วก็การตั้งเวลานะครับ พอดูว่า
เอาปัจจุบันเลยนะ
การตั้งเวลาถ้าตั้งไม่ตรงก็ก็ลงมาหน้าจอจะเป็นที่คำว่า clock ใช่ไหมครับ
clock อ่า
clock เรา enter ไปครั้งหนึ่งครับผมนี่จะขึ้นเวลานี่เลย
เออตั้งเลยตั้งเลยศูนย์ศูนย์แปดเลย
เอาเป็นศูนย์
สองศูนย์ศูนย์แปด
แปดนะครับ
ครับครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด
เจอจริงไหม
โอเค
เออ
ครับผม
อะไรมึงอ่านหนังสือภาษาไทยไม่เอาเดี๋ยวไป
แล้วก็ ไล่ลูกศรหาเลย
ดับไฟมาดับไฟดับไฟเปลี่ยนไหมมีเถอะ
ปีสองพันแปดนะครับ แล้วก็เดือน
ยาโซ่
เดือนเดือนหนึ่ง
ยาโซ่เป็นว่าอาไทยบุรี
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เดือนเดือนหนึ่งอยู่เลยตอนนี้
ครับ
เดือนหนึ่ง
ต้องทิปดับไฟเราตกใจไหม ไว้ตั้งเมนูทันทีตั้งนี่เดี๋ยวศูนย์วัดใจอ่ะบอกว่าเปลี่ยนมิเตอร์ซิงเกิลเฟส
โมดูร้อนเลยตัวเก่ง ร้อนเลยคนนี้นายรวยกินเดือนเดือนปิดอยู่ วันนี้วันที่สามเอ็ด
ลือกันนี่นี่ เราเรา
ไม่เปลี่ยนอะไรแล้ว
ไป
เลยจำหน้าเพื่อกูเมา มาที่ท้องคนเลย
ผมคงจะอยู่อย่างเดียวนะผมบอกได้ก่อนนะ
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
เลยผมต้องฟังอยู่อย่างเดียวนะผมบอกได้ก่อนนะเดี๋ยวก็ต้อง
ออกใหม่พี่ออกใหม่
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย มันติดเปลี่ยนไม่ได้ เอ๊ะเดือนนี้เอ๊ะเอ๊ะกุมภากุมภาปีนี้ยี่สิบเก้าวันน่ะ
ใช่ใช่ก็ลุงก็ตั้งท่าไปแต่ก็ใช่ก็
กี่จิกวะ
สองจิก
กี่จิก
สองจิก
ที่สามเอ็ด
นานเท่าไหร่
มันอยู่ที่มันไม่ละเอียดนะ ได้นานนะพี่
อะไรครับ
ก็ไม่ต้องละเอียดมากเลยล้านล้าน
ตอนนี้ถ่ายที่ห้าถ่ายที่หกร้อยสี่สิบคูณ หกร้อยแปดสิบ
สีก็ละเอียดเลย
ละเอียด ยังต้องให้ต้องให้ต้องให้เขาชอบคนละก้อนแล้วก็ทำ
เวลา
เอาทำก็รอบกัน
ทำก็ชอบกันเนาะชอบมาคนละก้อน
ยก ทำก็รอบนี่คิดว่ามึงตั้งจบปริญญาตรีมึงตั้งแต่ยังนะไม่ใช่นะมึงนะ
สามสอง
ทุกวันไหนนะนุก
อยู่วันไหน
คะแนนเต็มสามสิบคะแนน
นี่ครับได้แล้ว
โอเคนะสิบสามสองประมาณ
เรียนเต็มตามทิศ
โอเคเซตเวลาแล้วนะครับ
อ่าเวลาเสร็จแล้ว
ก็เข้าเมนูครับก็ไปหา
ศูนย์หนึ่งสาม
ไม่มีแล้ว
โอเคแล้วเวลาจริงแล้ว
ครับผมแค่นี้
ตัวแรกมาที่บอกลูกปีมึง
ครับผมอ่าเรียบร้อย เพราะฉะนั้นการการ close การ open เนาะเออเราไม่รู้
เอฟ สี่ เหรอพี่เพื่อเข้าไปแก้
ไหนครับ
เวลา
ไม่ไม่ครับ enter เลยครับ
enter เลยใช่ไหม
enter ทีหนึ่งแล้วก็แล้วก็
แล้วก็เลื่อนเลื่อนอ๋อตามตำแหน่งมันใช่ไหม
ตำแหน่ง
เสร็จแล้วก็กดขึ้นลง
บวก
อ๋อบวกลบ
ครับผม
โอเคโอเค
ได้ตำแหน่งปุ๊บแล้วก็
สมมุติวันนี้นะ
ครับ
บวกเป็นสองอ๋อลบหนึ่งโอเคนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็
ครับผม enter ไปเลยครับ
enter ผ่านไปเลย
ครับ
โอเค
ถ้าไม่ enter ก็ได้ไม่ enter ทีเดียวเลยก็ได้ เปลี่ยนเม็ด
โอเคนะเอาใครลองอีกใครลองนะตุ้ยลองอะไร
ครับ
เอาลองอะไร
น้องน่ะตุ้ย
โจ๊ก
เอาโจ๊กมาทีหลังเอา
เอาครับช่วยอธิบายเลยนะครับใครเข้าใจช่วยอธิบายครับ